ข้อความจาก Babaji เมื่อไหร่จะว่าง วิญญาณหาทาง เดินไปตามทาง อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกรบกวนโดยสิ่งใดหรือใคร คุณได้เข้ามาในโลกเพื่อที่คุณจะได้สัมผัสกับตัวเอง และเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าตัวเองเป็นพระเจ้า การพบตัวเองเหมือนแสงสว่างในโลกที่ไร้แสง และความรักในโลกที่ปราศจากความรัก คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนพยายามทำ การเดินทางของคุณไปยังสถานที่ที่คุณเรียกว่าโลกนี้ ได้รับการวางแผนมาอย่างแม่นยำ คำนวณอย่างแม่นยำ และสอดคล้องกับความปรารถนาของจิตวิญญาณของคุณ คุณสามารถแยกความบังเอิญออกได้ ไม่มีความเด็ดขาด สิ่งที่มีอยู่คือการชี้นำโดยตรงของจิตวิญญาณของคุณ ผ่านเขาวงกตแห่งกาลเวลา คุณใช้ชีวิตมามากมายแล้ว และคุณมีประสบการณ์ที่ทำให้คุณเป็นไปในแบบที่คุณเป็นในทุกวันนี้ วิญญาณอมตะของคุณ เข้าสู่การอยู่ร่วมกันครั้งใหม่กับร่างกายมนุษย์ทุกชีวิต ร่างกายใหม่แต่ละคนปรับให้เข้ากับจิตสำนึกของจิตวิญญาณในปีแรกของชีวิต จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของคุณถูกรวมเข้ากับสมอง ทางเดินประสาท หัวใจ และด้วยวิธีนี้คุณเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมดุลเมื่ออายุเจ็ดขวบ จากนั้นคุณจะอาศัยและมีชีวิตชีวา และจากนั้นคุณเริ่มดำเนินชีวิตตามที่ได้รับมอบหมายจากจิตวิญญาณของคุณ ศูนย์ถึงเจ็ด ปีเป็นปีแห่งการปรับตัวของมนุษย์ หลังจากนั้นการลืมครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น และชีวิตของคุณบนโลกนี้ก็เริ่มต้นขึ้น มนุษย์ทุกคนได้เลือกชีวิตของเขาอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณได้พบเจอ พ่อแม่พี่น้องประเทศและสถานที่ วัฒนธรรมและศาสนา กล่าวโดยย่อ การค้าขายทั้งหมด ซึ่งประกอบเป็นชีวิตมนุษย์ ได้รับเลือกโดยคุณก่อนการเกิดของคุณ ชีวิตโดยชีวิต คุณเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไรในชาติหน้าต่อไปของคุณบนโลก คุณเลือกตัวเองว่าจะเดินทางไปที่ไหนกับใคร ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ และคุณบ่นเกี่ยวกับสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น อยู่ได้โดยไม่ต้องบ่น โปรดหยุดความไม่พอใจนี้กับตัวเองและโลก มันไม่สมเหตุสมผล เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ เกิดขึ้นกับคุณด้วยเหตุผล การเติบโตของคุณขึ้นอยู่กับความท้าทายที่คุณเอาชนะเท่านั้น สำหรับสิ่งนี้ คุณเลือกการทดลองด้วยตัวคุณเอง และคุณเลือกพวกเขาในลักษณะที่สามารถรับมือและควบคุมมันได้ ไม่มีใครแบกของหนักที่รับไม่ได้ แต่ละคนเลือกชีวิตที่เขาสามารถควบคุม และรับกับสถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุด อย่าทะเลาะกับโชคชะตาของคุณ เพราะมันคือชีวิตของคุณ และจิตวิญญาณของคุณเป็นผู้นำทาง และช่วยเหลือคุณในการแก้ปมพันธนาการแห่งชีวิต หลังจากที่คนคนหนึ่งได้ผ่านอุโมงค์แห่งความหลงลืม และการรับรู้อย่างเต็มที่ว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่มีความจำกัด ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตคือการจดจำให้ได้อีกครั้ง ทั้งชีวิตเติมเต็มจุดประสงค์เดียวเท่านั้น คุณจำได้ว่าคุณเป็นใครและมาจากไหน เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น คุณว่าง นั่นเป็นเหตุผลที่การปฏิบัติทางจิตวิญญาณจำนวนมากมุ่งเป้าไปที่นั่น โดยถูกขอให้ฝึกฝนสิ่งนี้ หรือสิ่งนั้น คุณได้รับเชิญให้จดจำ คุณถูกกระตุ้นให้เข้าใจชีวิตที่ไม่เสื่อมสลายในตัวคุณ นั่นคือจุดประสงค์ของการปฏิบัติทางจิตวิญญาณทุกอย่าง ที่คุณเปิดกว้างสู่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ก่อนเกิดของคุณ และยังคงมีอยู่หลังจากการตายของคุณ มนุษย์ คุณเป็นอะไรมนุษย์ อะไรที่ทำให้คุณ และทำไมคุณถึงอยู่บนโลกใบนี้ ค้นหาคำตอบ ค้นหาคำตอบแล้วคุณว่าง อย่าให้ใครทำให้คุณสับสน จนกว่าคุณจะพบ พบตัวเอง ร่างกายมนุษย์เป็นพาหนะสำหรับจิตวิญญาณของคุณบนโลกใบนี้ และยังไม่ใช่วิญญาณที่อาศัยอยู่ในร่างกาย แต่เป็นร่างกายที่มีอยู่ในจิตวิญญาณ เมื่อเข้าใจสิ่งนี้แล้ว จิตใจของคุณจะเริ่มเปิดรับสิ่งที่จำเป็น และธรรมชาติที่แท้จริงของคุณจะเริ่มเปิดเผยตัวต่อคุณ เต็มใจทำทุกอย่างเพื่อเข้าใกล้ความจริงนี้มากขึ้น เพราะเมื่อคุณตระหนักว่าอุโมงค์ที่คุณเข้ามาในโลกนี้ เป็นอุโมงค์เดียวกับที่คุณจะออกจากโลกนี้ คุณก็จะเป็นอิสระ ในความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันอยู่กับคุณ Babaji